ถ้าเอยังอยากเป็นแฟนกับเราอ่ะ ห้ามบอกใครทั้งนั้น ไม่งั้นเราเลิกคบจริงๆด้วย ถ้าแฟนคลับฉันหายนะ โอกาสที่ฉันจะได้เป็นดาวคณะนิเทศมันก็จะหมดไป ยังไงแกก็ต้องช่วยปิดเรื่องฉันกับเอให้เป็นความลับ
เพื่อนๆอ่ะเลือกให้เราเป็นเดือนสาขาวิทยุโทรทัศน์ด้วย
นี่มันดังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เพลงต่อไปนะครับจะเป็นเพลงของน้องเอเดือนคณะนิเทศนะครับมอบให้กับน้องชมพู่ครับซึ่งเป็นแฟนคนแรกของเขานะครับ แต่ว่าจะบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่แฟนคนสุดท้ายนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ ยิงทำไมเนี่ยเจ็บนะเนี่ยรู้เปล่า
แล้วพูดอะไรไป
เดี๋ยวทิ้งไม่มีแฟนใหม่แล้วจะรู้สึก
อืม หล่อเลือกได้แล้วกล้าขู่เราเหรอ ที่ตอนเราสวยเลือกได้มีแฟนคลับเยอะกว่าเอเรายังไม่เคยขู่เอแบบนี้เลย
ชมพู่
อืม
เราว่าเราเลิกกันเถอะ เราเลิกโกหกเพื่อนๆกันเถอะ เราพูดจริงนะ เราไม่อยากโกหกเพื่อนๆแล้วอะ เราให้เพื่อนๆรู้เถอะว่าเราเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันนานหรือยังอะคะ
สองเดือน
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ พอดีเราซ้อมบทอัดสปอตวิทยุกันอยู่อ่ะ
เออ
อื
ใช่ใช่
อืม
ม แต่เธอสองคนก็ดูเหมือนเป็นแฟนกันเนาะ
ก็เรากับเออะตอนมปลายเรียนอยู่ด้วยกันไง
อืม อืมอืม
อืม
นี่ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนกับชมพู่จริงๆเนี่ยเราจะประกาศให้ทุกคนรู้เลยนะจะตั้ง status ว่า in a relationship with ชมพู่
อืม แต่ว่าถ้าเกิดเออยากจะ in a relationship กับเราเมื่อไหร่อ่ะ ก็บอกเรานะเราพร้อมตอบรับเสมอ
อืมโอเค
แฟนคลับเยอะนักใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้หายไปหมดเลย เอ้า หายไปไหนอะ
ถ้าจะกดยอมรับอะนะ อยากให้ตัวเองกด เมื่อตัวเองพร้อม พร้อมที่จะบอกกับทุกคนว่าเราเป็นแฟนกัน ไม่ใช่ให้ตัวเองกดเพื่อที่จะเอาชนะเราหรือชนะใคร เย้ สำเร็จแล้ว เออ นี่ถ้าไม่ได้พวกมึงนะกูคงไม่ได้เป็นเดือนสาขากับเดือนคณะหรอกจริง
ไม่เป็นไร เรื่องแบบเนี้ยเราชอบยุ่งมือเข้าไปเสือกอยู่แล้ว
โอ้กดตอบรับไปเลยจะได้จบไป
เฮ้ยอย่าพึ่ง ปล่อยให้รอไป โอกาสมาแล้ว ต้องเอาคืนบ้างเว้ย
อืมเออ
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตรงนี้นะ
ตรงนั้นด้วย
เธอไปหน่อยดิ เธอไปอีกดิ
ไม่ได้แล้ว
ทำไมวะ
มันจะตกแล้วเนี่ย
อืม ขอเบอร์หน่อยครับ